สวัสดีครับผมชื่อว่าแมว ตอนนี้ มาว่า วันนี้วันโควิดนะครับโควิด-19ล้างด้วยปิดปากนะเอาเมสด้วยนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ โชคดี ประกาศอะไรอีก โควิด-19กำลังระบาดที่ใกล้ๆสมุทรปราการฮะ สมุทรปราการ โอ้ไม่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 จะทำอะไรดี อ๋อรู้แล้วเอ่ย เงิน มาช่วยได้เนี่ย เจ้าแมว เพราะว่า ไม่สาระช่างเถอะ เล่นเงินดีกว่า มาใครได้มาพังวิชูมา ฮ่าฮ่าฉันชนะ ฮ่าฮ่าเอาเงินมา ทุกคนการพนันสิ่งไม่ดีนะครับ อย่าไปทำตามอีกครับ โอเคมันเดิงนะครับ จะได้เบลนะ ไอ้เจ้าหนูหายไปไหนอะ เจ้าหนูเหรออยู่ข้างบนน่ะ ดูห้องนอนนะครับ อะไรเนี่ย จะดูทีวีด้วยเนี่ย เราไม่กินข้าวเช้าเลย นี่คือนี่ ตัวเรา กระปุกออมสินอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะนี่ไงกระปุกออมสิน นี่กระปุกออมสินของผมนะครับนี่ ทำไงดีเจ้าแมว ทำไมไม่ปิดปาก ทำไมไม่ปิดปากทำไมไม่ปิดปากทำไมไม่มี อะไรเนี่ย ไม่เหล็กเหรอ ไม่เหล็กก็มาทำไมวะงง ไม่เหล็กของเนี่ย นี่ก็ ไป จากนี่ของฉัน อยากวันน้ำนะ โอเคแค่นี้ก็จบ ประกาศ มีนิวเคลียร์มายิง ที่ประเทศลาวเดี๋ยว ไหนเห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย เราจะมาไง5 นาทีเฮ้ย อ๋อไม่ เราเตรียมตัวแล้ว เอาเงิน ไปดีเท่านี้เอาไว้ดิ เอ้ย5 นาที 5 นาทีอ่ะผมสิ่งนั้นไม่ ยังมานาแค่1 นาทีแล้ว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค จ้า